คุณผู้ชมฮะจับตาดู Fall Guys สี่เก้าห้าเก้าไว้ดีๆครับคุณผู้ชมนี่ฮะ
<laughs>
สี่เก้าห้าเก้าฮะที่อยู่ตรงกลาง
คนโกงคนแรกตกรอบไปแล้วนะเพื่อน อันนี้คนที่สอง
คุณผู้ชมฮะใน
มีทั้งหมดสองคน
ในแมตช์นี้มีคนโกงอยู่สาม สอง สองถึงสามคนฮะแต่ตกรอบไปแล้วสองคนขนาดมันโกงนะ ตอนนี้เหลือคนเดียวฮะที่ที่ใช้
<laughs> อ่ะเดี๋ยวดู
ที่ยังใช้โปรแกรมโกงอยู่
นี่นี่เดี๋ยวดูมันบิน
นะที่ตัวโพกหัวทางซ้ายมือฮะค่อนซ่อนซ้ายมือเนี่ยฮะ นี่ฮะตัวนี้ฮะคุณผู้ชม
นี่ มันล็อกกันแล้วแมวปึ้ง ปึ้ง ปล่อยเลย มันปล่อย ปล่อยล่วงยาวเลย มันปล่อยล่วงยาวเลยครับเพื่อน มันเลิกแล้ว มันไม่เล่นแล้ว อ๋อ เดินแล้ว เดินแล้ว อ๋อ มันวางแผนให้คนอื่นทะลุ
แล้วมันก็จะ
<laughs> เหมือนเพื่อนเลย
<laughs> แล้วมันก็จะเดี๋ยวดูฮะคุณผู้ชมฮะ
มันอยู่ตรงแผง แผงสีม่วงเพื่อน
อืม
มันเดินอยู่แผงสีม่วง มันจะบินไหมครับดู มันวิ่งอยู่ อ๋อ
เพื่อนคิดว่ามัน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 จะใช้ก็ต่อเมื่อ
เอาเว้ยเอาเว้ย
มันคิดว่ามันจะแพ้แล้วอะ
ใช่ เอส มันกระโดดไกลกว่าปกติ นิดนึงนะ รู้สึก เมื่อกี้เห็นมันกระโดดทีกระโดดเกิน กระโดดข้ามบล็อก กระโดดข้ามบล็อกล่วงเลย
เอาละฮะคุณผู้ชม
อ้าวบินแล้วเพื่อนบินแล้ว อ๋อ ติดติดติด
<laughs>
ติด เอาละ เออ ดึงบินต่อบินต่อ แวว
สงสัยจะสนุก
บุ๊บ
<laughs>
มันไม่ได้บั๊กไม่ได้อะไรเลยมันใช้อ่ะนะ
เออมันไม่ได้บั๊กไม่ได้หรอกมันมันใช้โปรนั่นแหละจะมีอะไร
สังเกตสังเกต สังเกตก็รู้เลยเนี่ย อ่าน แล้วก็เหยียบปึ้ง อ้าว ลอยลอย แหม นี่ไง
นะ
เลี้ยง เลี้ยงไว้ ลอยไว้ อ่า เราจะไม่เหยียบ เราจะไม่แพ้ เราอยากได้มงกุฎมากๆอ๋อ
นะมีตัวหนึ่ง มีคนหนึ่งเล่นอยู่ตามปกติอยู่ข้างล่างฮะคุณผู้ชมวิ่งอยู่ข้างล่างฮะนี่ฮะอันนี้คือคนที่เล่นแบบมีสปิริตฮะ
<laughs>
แต่อีกคนหนึ่ง ซึ่งแบบ
อ๋อ อยาก อยากได้มงกุฎมากอ๋อ
อยากได้มงกุฎมาก
แอว คือแล้ว โอ้โห
ก็นั่นแหละฮะคุณผู้ชมฮะ
อ่า เนี่ยแหละ คนโกงก็ชนะไปครับ
คนโกงก็ได้มงกุฎไปครับ <laughs> Fall Guys สี่เก้า สี่เก้าห้าเก้าฮะคุณผู้ชมฮะก็ตามนั้นฮะ